รับตั้งแพงจ่ายค่าตัวลิเกคนละห้าร้อยมึงคิดเถอะ
นี่ศิลปินในค่ายของแม่ยังไม่หมดนะ
บ๊อบบี้มาหาแม่ลูก
ยังไม่หมดยังไม่หมดเลยจ้า
บ๊อบบี้มาหาแม่ลูกมาหาแม่
คนสุดท้ายคนนี้มา
เอามาเลยเอามาเลยคนไหนก็เอามา
ขาดไม่ได้เลย
ซบอกแม่ลูกบ๊อบบี้บ๊อบบี้ซบอกแม่ลูก
แม่ หัวนมโดนหัวหนูแล้วกัน
เออน้องหมิว
บี้ วันนี้โชว์เต็มที่เลยนะลูก
น้องหมิวเขมจิรา
เออ
ออกมาหาแม่สิลูก
น้องหมิวก็มาเหรอเนี่ย
น้องหมิวมา
น้องหมิวมา
พี่เอากูเป็นตัวอะไรเนี่ย
น้องหมิวมาหาแม่เร็วลูก
ตั๊กแตนยงโย ผู้โบชาดอกชะตา
มาแล้วลูกน้องหมิวมาแล้วลูก
ไอ้ตั๊กแตนยงโย ผู้โบชาดอกชะตา หนุ่มๆกระชุ่มกระชวยเอาหนุ่มๆกระชุ่มกระชวยกางเกงขาไว้แบบ
มาแล้วลูก
สุรา เห็นมาเป็นเบา เมาแต่ใดนะ หรือก็เป็นเงา เป็นสาวเรือเจ้า อย่าเมาแล้วพี่ขึ้นมา ถูกใจแล้วเขาให้ขึ้นมาทำเป็นซึ้งเตะมาซบโตมาซบโตมาซบโต สลบค่ะ โอ้โห ตั๊กแตนยงโย หนุ่มโตขาดอกชะตา เดี๋ยวค่ะแป๊บนึงค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าลูก
สวัสดีนะคะวันนี้หมิวเอาครีมตัวนี้มาฝากด้วย
โอ้โห
นี่ ไลฟ์ตัวนี้ค่ะแต่เฟซหนูถูกปิดกั้นค่ะเพราะว่าหนูต้องไลฟ์ใน TikTok เพราะว่าเดี๋ยวค่ายเห็นแล้วเดี๋ยวแม่เดือนรู้ค่ะ
อีนี่ทำเหมือนน้องหมิว
ใช่ค่ะ ครีมตัวนี้ค่ะ
นี่มาทำอะไรลูก
ครีมนี้ค่ะแต่ที่สิวเหอะเยอะๆเพราะว่าแพ้น้ำไปทะเลมาค่ะแต่แต่ใช้ตัวนี้ดีนะคะ
มันเอาเรื่องจริงมาพูดทำไมวะนะ
ใช่ค่ะ ฝากด้วยนะคะฝากด้วยเนาะพี่ขาว เออครีมตัวนี้ดีจริงๆนะพี่ใช้ไหม ฮะ เอาไม่เล่นกับกูด้วยมึง
หมิวหมิวรับรางวัลกันลูก
โอ้ยคุณแม่มาจากไหนเนี่ยแม่ตามเหรอคะอ๋อของคุณแม่ค่ะอ๋อแม่โอ้ยแม่อย่าจับหัวนมเลยคะแม่ แม่เห็นไม่ได้เลยเอาแม่เร็วเอาตังค์มาคล้องก่อนอ๋อของนะ
น้องหมิว
เห็นไหมเขาได้รางวัล
วันนี้วันนี้น้องหมิวไลฟ์สดเหรอลูก
อุ้ย
วันนี้
คุณตกแม่
แม่สู่ลูกแม่โอ้
สวัสดีค่ะ
โอ้ยลูกอะไรก็
แม่หนูเอากระเช้ามาสวัสดีปีใหม่ด้วยนะ
ไหนอะลูกเอาไหมแม่จริงไหมลูก
จริงสิ
แล้วเอาเผื่ออาจารย์โน้ตเอาเผื่ออาจารย์
ใช่แล้วที่แม่เล่นหวยแล้วหลอกเขาว่าแม่ถูกเลยจริงไหม
ว้ายอย่าพูดอย่างนั้นสิลูกนี่
นี่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ทำไม
กูเบื่อมากจริงๆกูไม่อยากเล่นเรื่องนี้เลย
เออ
ทำไม
พอมันได้ปลดปล่อยแล้วโอ้โหมันพูดกันน่าดูเลยอ่ะ
นี่
มันได้ปลดปล่อยไง
ฉันจำไม่น่าเชื่อเลยนะ
อยู่ค่ายเดียวกันจำชื่อกูไม่ได้ไปแล้วไม่เดือยไล่ออกจากค่ายค่ะ
นัดเมษา
เดือน
ไม่
หมายเรียกคุณแม่เดือนเลย
น้องน้องนัดเมษา
โอ้ย พี่นัทต่อยผมเหรอ
เอ อ
อุ้ยแหม
จำลูกนัดไม่ได้หรือไงลูก
เดี๋ยวจะหลีกเนาะ
ดึงผมกูตบนะ
เออ
ทำไมล่ะทำไม ทำไมอ่ะทำไม ทำไมอ่ะ
อย่านะอย่าถือว่าอย่าถือว่ามีเงินใหม่แล้วจะจะมาห้าวนะ
หนูออกออกสองงานเพลงมาเคืองเหรอแม่ไม่ได้ออกทำไมเคือง
อย่านะ ทำไม
ทำไมเคืองอิจฉาเหรอโพสเฟซด่าเน็ตปะเหรอ ด่าเด็กไปทั่วตบไหมล่ะแน่จริงเอาจริงไหมเอาจริงไหมเอาจริงไหม
ใจเย็นลูกใจเย็นลูกไม่เอาลูกใจเย็นลูกเอ้ยเกรงใจแม่สุบ้างสิลูกไม่เอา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 ลูกไม่เอา
โอ้ยใจเย็นมิว แม่ ถ้าแม่ไม่ห้ามนะจิกหัวตบด่าด้วยเนี่ย
เออ เออใจเย็นลูกใจเย็นลูก
แม่เด็กจังเลยเก่งเลย
เออใจเย็นลูก
โอ๊ย โอ๊ยแบบนี้กูไม่ไปหรอก
เดี๋ยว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 ใจเย็นลูกใจเย็นถ้าเขามาถีบจริงนะ โถ
แม่ถ้าแม่ถ้าถ้าถ้าหนูมาเจอนะบริษัทนี้นะ
เด็ก โอ้ใจเย็นลูกใจเย็นลูกไม่เอาลูกไม่เอา
หนูกลับ
เชิญเชิญเลยขอโทษทีที่มานี่ก็มาพ่อแม่แม่พามาถ้าไม่เกรงใจแม่
ลูก น้องบิวไม่เอาลูก ไม่เอาลูก
โอ๊ยโอ๊ยเหมือนกันกูอ่ะไม่เคย
เออเฮ้ย
ชอบเลย
โอ้ยใจเย็นลูกใจเย็นลูกตายแล้วน้องปุ๋ย
ปุ๋ยไม่สู้ใครเลย
โอ้ มานี่ลูก
เออ
โอ้โห น้องปุ๋ย
นี่
โอ้โหลูกสวยงามลูก
แต่งตัว
นี่เดี๋ยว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 มานี่มาประชุมมาประชุมก่อนมาประชุม
วันนี้
นี่นี่มึงแต่งตัวเหมือนสเปิร์มเลยนะ
ก่อน นี่ ประชุมก่อนประชุมก่อน
เอางี้
นี่พวกพวกยังจับ
แล้ว
พวกเราไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วพวกเรามีแผนกันต่อไปว่าเฮ้ย
นี่ฟังใช้ดีนะ
นี่
เออ
เราจะต้อง
หนูหนูเป๋อหนูเป๋อมานี่ลูก
ไม่ใช่ปวี
อุ้ยอ่ะ
เรา
พี่ขาครับ
มีมีอะไรมาโชว์หรือเปล่าคะ
ดูขอคุยธุระกันทั้งสองนาทีกับพี่ขาพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมายุ่งกับผู้หญิงได้ไหมคะ
เอาไว้แล้วแล้วหนูจะมาโชว์อะไรไหม
เออ มี
หนูมีของโชว์ครับทองเกี่ยวกับผู้หญิงค่ะ
แล้วแล้วใครจะโชว์ก่อนโชว์หลังหนูคุยกันเลยนะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่รอนะ
หนูหนูโชว์ก่อนก็ได้ค่ะ
ทำไมหมิวดุจังวะ
หนูโชว์ก่อนก็ได้
มามาเอางี้
ที่ตัวจริงเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
พี่
เราต้องโชว์
ฟังนะถ้าเราโชว์ความสามารถเสร็จ
เออ
ต้องทำให้เนียนนะเราที่พอเห็นปุ๊บฉันคนสุดท้ายปุ๊บฉันได้ดึงสุริยาไปเลย
ได้ค่ะ
ได้
ช่วยองค์หญิงไว้ด้วยนะ
ใช่นี่เดี๋ยวใครกินไส้กรอกเนี่ย มึงแน่เลยยุทธ
เอางี้ใครใครดึงใครได้ก็ดึงไปเลยเอาที่พวกเราแบกแหนมาหรอพี่
ใช่ ไปอายุอายุ
เอางี้ ไม่เดือนจ๋าพี่พี่ควรท่องไปสิเร็ว
เฮ้ยอีหนู
แต่งตัวเหมือนกันด้วย
ยังไงกันนะพวกมึงอะเฮ้ย
ไปบอกเขาว่าเราพร้อมโชว์แล้วจะได้พาหนี
คุณโชว์เพลงอะไร
อีหนู
ใครก็ได้ไปสิ
ไปบอกเขาเถอะ
ยังไงอะ
อารมณ์เสีย
แม่เดือนโชว์ยัง
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
เอาพร้อมปุ๊บโชว์ได้เลยฉันรอดูอยู่
เด็กๆ
เอามาโชว์
แม่ก่อนเลยลูก
เอาเลยจ้า
แม่ก่อนเลยแม่ก่อนเลยลูก
เชิญร่วมสนุกได้นะคะเอาไปได้ร่วมได้เลย
โอ๊ยมันมีละคร
ได้เลยเชิญเชิญจ้ะ เสียไปเต้นกับน้องๆได้เลยค่ะเต้นเลยค่ะ
พี่ขารู้ว่าพี่ สุดยอดครับพี่ขา เอาไว้ ดูดูดู เอากิน
โอ้น่ารัก
สุดยอดนะแม่ไปไปสุดยอดนะแม่
ไปไปไปเร็วไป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 เร็ว
เฮ้ย หนีกันหมดแล้ว มันหนีกันหมดแล้ว เดี๋ยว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  เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
โอ้ยโอ้ย
ไอ้ชิบหาย
โอ้ โอ้ช่วยที
เพื่อนเพื่อน
ถีบปุยทำไม
มึงปลอมตัวมาเหรอ
ใจ
ฮะ
ใจเย็นใจเย็น
มึงปลอมตัวมาเหรอ
ชิบหายถีบแล้วไม่ดูกูเลยว่ากูอยู่ข้างหลังเหมือนหรือเปล่า
ไปทิ้งกูหมดเลย
โอ้ย ตัว
เฮ้ยพวกเราทำได้แล้วเว้ยเพื่อนกลับได้ <laughs> เราช่วยได้สำเร็จแล้ว
อ้าว
เดี๋ยว
อ้าวไอ้เหี้ยนี่ใครเหรอ
ไอ้เถียนมึงมานี่ไอ้เถียน
ไอ้เบิ้มใช่ไหมมึงเนี่ย
มานี่
ไอ้เถียนมา มึงปลอมตัวมาใช่ไหม
ปลอมตัวปลอมตัวอะไรกันคะ
ไม่ได้ปลอมตัวใช่ไหม ทุกคน ฆ่ามัน จับตัวมัน สุดยอด ฆ่ามัน
ตัวมึงไม่ได้ ไปจับตัวมัน